เวลา เจ็ดนาฬิกาหนึ่งนาทีเข้าสู่ช่วงเจาะลึกอาเซียน แล้วก็เป็นช่วงที่มีการถ่ายทอดสัญญาณไปยังสถานีวิทยุต่างๆของอสมททั่วทั้งประเทศ คุณฟังอยู่ตรงส่วนไหนก็ทักทายเราทั้งสองคนได้ ดิฉันวีรวรรณวรรุตพร้อมๆกับคุณ
มุจลินทร์ เพ็ชรรุ่งค่ะ รับหน้าที่ดำเนินรายการในเช้าวันนี้นะคะอรุณสวัสดิ์คุณผู้ฟังที่ติดตามรับฟังรายการตั้งแต่ เจ็ดนาฬิกาผ่านทางสถานีวิทยุของอสมทในพื้นที่ต่างๆทั่วประเทศไทย
อืม
สวัสดีคุณผู้ฟังอีกครั้งหนึ่งค่ะที่อยู่เป็นเพื่อนกันมาตั้งแต่
อืม ค่ะ
หกนาฬิกานะคะ
ค่ะ
เอาละค่ะ ช่วงนี้ไปติดตามเจาะลึกอาเซียนกับอาจารย์ทรงฤทธิ์พลเงินค่ะ อยู่ในสายเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะ
อืม
อรุณสวัสดิ์ค่ะอาจารย์ทรงฤทธิ์
อรุณสวัสดิ์ค่ะอาจารย์สบายดีนะคะ
สุขสบาย
<laughs> วันนี้จะสัวสบสัวสไดไหมอรุณสัวสไดกัมพูชาหรือเปล่าคะ
ก็ต้อง ก็ต้องเสือแสดงให้กับทุกท่าน
ค่ะ
ค่ะ
ถ้าภาษาแบบบ้านๆก็จะ สุขสบายเฮ้ย
อ่า
ก็คือคือสุขสบายนี่แหละ
สุขสบายอ๋อค่ะ
แต่แค่การออกเสียง มันก็ผันไปตามการออกเสียงของแต่ละ ชาติพันธุ์
ค่ะ
สองสามวันนี้ผมมาตะเวนแถวสกลนคร
อ๋อ
อืมค่ะเป็นยังไงคะสกลนครอากาศเป็นไง
มาซึมซับ มาซึมซับ ตำนานของเขาเรียกผาแดงนางไอ
อ๋อ ค่ะ
อ๋อฮะฮะค่ะ
ไปอ่านผาแดงนางไอเนี่ยจะเป็นตำนานระหว่างมนุษย์กับพญานาค
ค่ะ
อืม
นะฮะรักสามเศร้า
ค่ะ
ก็เลยทำให้เกิดหนองหานขึ้นนะ
อืม
เพราะว่าอะไรเพราะว่า พญาพังคี พังพังคีนี่เป็นเป็นโอรสนะเป็นพญานาคนะครับ เป็นเป็นโอรสของ ของพญานาค ที่ยิ่งใหญ่ ก็คือศรีสุทโธ เคยได้ยินไหมฮะพญาศรีสุโธนาค
เคยได้ยินค่ะค่ะ
ค่ะ
ที่คำชะโนดนั่นแหละนะฮะคำชะโนดที่คนไปขอ
อือฮึ
ทุกๆก่อนวันที่สิบหก
ค่ะ
ก่อนวันที่หนึ่งกับวันที่สิบหกค่ะ
<laughs>
นั่นแหละนั่นแหละนะครับ ก็จะมีนางเอกนะฮะนางเอกในเรื่องก็คือนางไอ
นางอายค่ะ
ส่วนผู้ชายที่เป็นมนุษย์เขาเรียกว่าท้าวผาแดง
ค่ะ
อ๋อค่ะ
เกิดรักสามเศร้านะครับ ก็แย่งชิงรักหักสวัสดกัน ก็เป็นรักสามเศร้าที่ไม่สมหวังนะครับก็เลย
อืม
ราวีกัน
เกิดตำนานขึ้นมาค่ะ
ราวีกัน
อืม
สมัยก่อนไม่มีนิวเคลียร์นะครับ
<laughs> ค่ะ
ไม่ไม่มีนิวเคลียร์ไม่มีให้กดปุ่มนั้นปุ่มนี้
อืม
มีแต่อิทธิฤทธิ์และพลังอำนาจที่สะสมบุญบารมี
อืม
นะครับ ก็ปรากฏว่า พังคีนะฮะพังคี พังคีเนื่องจากว่ารักรักนางไอ่หลงรักนางไอ่นะครับ ก็เลยแปลงร่างมาเป็นกระรอกเผือก
โอ้ค่ะ
เป็นกระรอกเผือกเพื่อที่จะทำให้นางไอ่เห็น แล้วนางไอ่ก็จะชอบแล้วก็จะจับกระรอกเผือก ตัวนี้ไปอยู่ในห้องนอน
อ๋อ <chuckles>
สมัยนี้คงจับเอาไปขายนะคะกระรอกเผือกน่าจะได้ราคาดี
นี่ ก็จะรู้ตอนนี้แหละนะครับว่าใครจะเป็นนางไอ่หรือเป็นนางเอก
ค่ะ
ก็ ก็ก็หลงรักกระรอกขาวจริงนะครับแต่ว่าไม่ไม่ได้ไม่ได้คิดว่าเป็นเป็นพญานาค แปลงกายมา
ค่ะก็นึกว่าเป็นกระรอกขาวก็เอ็นดูเอามาในห้องนอนด้วยกกนอนเลยนะคะโอ้ฮะ
แต่ทีนี้สมัยก่อนเนี่ยนะฮะลูกเจ้าเมืองเนี่ย ลูกเจ้าเมืองนะฮะเจ้าเมืองจะจะยกลูกสาวให้ใคร
ค่ะ
ต้อง นะต้องคัดสรรลูกเขยที่เก่งกล้าสามารถที่สุด
อือฮึ ค่ะ
ต้องต้องคัดสรรคนที่เก่งกล้าสามารถที่สุดก็เลย
ทำ ค่ะ
ก็เลย ถ้านึกไม่ออกก็คล้ายๆกับ
สังทอง
กับ แง่แง่สังทองนะฮะ
อ่า
แต่เจ้าเงาะสังทองนั่นแหละนางรจนาก็จะเสียงท้ายพวงมาลัยอะไรพวกนี้นะ
ค่ะตีค
แต่ว่าการ
อ่าตีคลีอ่าค่ะ
ผาแดงนางไอ่เนี่ยนะฮะ คือต้องต้องแข่งกัน ทำบั้งไฟ
ค่ะ
นะครับ ภาษาอังกฤษเขาเรียกว่า rocket
ค่ะ rocket แต่ไม่ใช่ไม่ใช่จรวดในปัจจุบันนะคะอ่าบั้งไฟ
ค่ะ
ใช่
ค่ะ
ถ้าถ้าเติมอิทธิฤทธิ์เข้าไปด้วยนั่นแหละเป็น missile
อืม <laughs>
ค่ะ
นะฮะเติมอิทธิฤทธิ์เข้าไปในบั้งไฟนั้นน่ะก็เลยกลายเป็น missile นะฮะ
ค่ะ
นะฮะเห็นไหมเราสามารถเปรียบเทียบเรื่องนก
อ่า
พันปีที่แล้วมหาปุ
อ่าถูกค่ะ
อ่าประมาณนั้นนะครับมันก็เลยนำไปสู่อะไรนะฮะก็คือต้องแข่งกัน แข่งกันนะฮะระหว่างนี่แหละพังคีพังคีกับผาแดง นะฮะเพื่อที่จะชิง ตัวนางไอ ก็สู้กันนะฮะสู้กันก็ จนรู้ผลแพ้ชนะแต่ว่าถึงที่สุดแล้วเนี่ยก็ ก็ห้ามหันกันนะก็เกิด กระรอกนั้นก็ถูกฆ่าตายอะไรสารพัดเนี่ยก็เลยทำให้เกิด ความพิโรธไปถึงบาดาล
อ๋อฮะ
พังพังคีซึ่งถูกทำร้ายเนี่ยนะฮะก็ก็โมโห
อืม
ผาแดงกับนางไอ่ซึ่งเป็นมนุษย์ก็รักกันมากนะครับ ผาแดงก็เลยพานางไอ่เนี่ยพอรู้นะฮะรู้ว่ากระรอกขาวนั้นเนี่ยเป็นพญานาค นะครับก็เลยต้องขี่นะฮะแต่พังคีก็ต้องชิงตัวนางไอ่มาให้ได้นะ นั่นนะฮะก็ไล่กวาดเพื่อที่จะจับผาแดงกับนางไอ่ บนหลังม้านะฮะ
อืม
หัวอาชาบาทเนี่ยกระโดดก้าวไกลแต่ละห่วงแบบสุดยอดเลยนะฮะ นั่นนะฮะผมก็เลยนึกถึง นึกถึงอะไร นะฮะนึกถึงโดรนนะ
ค่ะ
อ่า
โดรนในปัจจุบันค่ะอ่า
อ่าไปตรงไหนไปนั่นได้หมดเลย นั่นนะครับก็หนีไปเรื่อยๆนะแต่ด้วยอิทธิฤทธิ์ของพญานาคพญานาคเนี่ยอยู่เมืองบาดาล
อ่า
พญานาคก็จะเลื้อยเลื้อยแต่ละและทีนี้ พลังแต่ละทีเนี่ยที่กดลงในพื้นปฐพี
สั่นสะเทือน
นั่นแหละ ก็เลยยุบมาเป็นหนองหานที่สกลนคร
อ๋อก็มีตำนานตรงนี้นะหนองหานสกลนครค่ะ
อ่า นี่ขนาดถ้าไม่มีนิวเคลียร์นะครับนะนะฮะนั่นแหละยุบไปทีแรกและทีนี้ไล่ถึงไหนนะฮะนู่นนะไล่กันไปถึงวังเวียง
ยุบไปเลย ว้าววังเวียงในลาวสปปลาวค่ะ
นะครับ นั่นแหละวังเวียงที่มีน้ำซองเนี่ยนะฮะเพราะฉะนั้นในระหว่างทางกว่าจะถึงวังเวียงเนี่ย
อืม
นะครับอิทธิฤทธิ์ของพังคีเนี่ยก็แกขยมนั่นขยมนี่
อืมฮึ
ในภาคอีสานเนี่ยก็เลยมีหนองหานอยู่สามแห่ง
โอ้ค่ะค่ะ
ค่ะ
นะครับที่สกลนครที่หนึ่งที่กุมภวาปีที่หนึ่ง
อ๋อกุมภาปี
ที่เราไปดูไปดูบัวแดงนะครับ
ค่ะ
ค่ะ
กุมภวาปีแล้วก็ต่อจากกุมภวาปีใกล้กันเนี่ยก็จะเป็นอำเภอหนองหานในอุดรเหมือนกันนะ
อ๋อค่ะ
ครับ ก็ใกล้ใกล้ๆแถวแถวบ้านเชียงที่เราไป
อ่า
พิพิธภัณฑ์ นั่นนะฮะตรงนั้นเนี่ยผมก็เลยมองนะฮะก็คือแล้วก็กระโดดข้ามน้ำโขงไป
อือฮึ
ที่ที่วังเวียงเนี่ยเขาจะมี มีภูเขาอยู่ลูกหนึ่ง นะครับอยู่ติดน้ำซองเลยนะครับแล้วบนเขานั้นเนี่ยก็จะมีถ้ำ
ค่ะ อ่าค่ะ ดิฉันเคยปีนขึ้นไปในถ้ำนั้นค่ะที่ตรงไปบงบางเวียงอะค่ะค่ะอ่า
เขาเรียกว่า ครับ ภาษาลาวเขาเรียกว่าถ้ำจั้ง
อ๋อ
ถ้ำจั้งเนี่ยก็คือว่าเป็นเป็นถ้ำที่
ตรง
ผาแดงพานางไอ่ไปหลบพังคี
ค่ะ
อืม
ถ้ำแห่งนั้นนะครับเพื่อเพื่อความปลอดภัยของนางนางไอ่
นางไอค่ะ
พี่น้องเราก็เลยเรียกถ้ำนั้นว่าถ้ำจั้งมาจนเท่าทุกวัน
อืมอันนี้ติดแม่น้ำซองใช่ไหมคะดิฉันจำได้ว่ามีอยู่ถ้ำหนึ่งค่ะอืมอืมอืม
ครับทีนี้ ไป กันเดียวนะฮะ
วังเวียง
แต่เดี๋ยวโควิด โควิดหมดเมื่อไหร่เนี่ยโอ้
แล้วไปกัน
ไปไป
จัดทัวร์อีกนะอาจารย์ค่ะอืม
ไปนะครับ นั่นแหละฮะก็อย่าลบกันเลยนะครับ
อืม ค่ะ
เพราะฉะนั้นสิ่งที่เราเห็นนะฮะอย่างอาเซียนเนี่ยซึ่งซึ่งเราเราก็แสดงในสถานะอย่างนั้นมาแต่ไหนแต่ไรแล้วนะครับในในความสัมพันธ์ระหว่างประเทศหรือการต่างประเทศของอาเซียนเนี่ยเราเรามีกรอบความร่วมมืออยู่เยอะมาก
ใช่ค่ะ
เยอะมากจนถ้าถ้าใครไม่เคยทำข่าวอาเซียนเนี่ยจะเลือกไม่ถูกเลย
ค่ะ
ฉันจะเขียนเรื่องอะไรดี มันเป็นกุลุตจริงๆนะครับ
เออมันเยอะใช่ค่ะอืม
เป็นกุลุตมากเดี๋ยวคนนั้นเจอคนนี้คนนั้นอะไรใช่ไหม เป็นที่มาก็เลยใช้คำว่า ASEAN Plus ในวันนี้นะฮะแต่ว่าก็ก็ สังเขปให้ก็คือว่าด้วยการต่างประเทศ
ค่ะ
นะครับเราก็จะเห็นแถลงการร่วมของอาเซียนออกมาใช่ไหมครับก็จะยืนอยู่สองอย่างก็คือหนึ่ง
อืม
นะฮะสันติ นะครับเจรจาอย่างสันติ
ค่ะ ค่ะใช่ค่ะ
ความรุนแรงทุกสิ่งทุกอย่าง
อืม
นะครับแล้วก็ในโลกนี้มันย่อมมีช่องทางที่จะหาทางออกร่วมกันที่ไม่ใช่ความรุนแรง นะครับนั่นก็เป็นเพราะว่าอะไรฮะเพราะว่าอาเซียนเนี่ย เราเกิดมาจากความแตกแยก
อืม
เราเกิดมาจากความแตกแยกและแตกต่างทางความคิดในลัทธิการเมืองในช่วงของสงครามเย็น นะครับก็หลังหลังสงคราม เวียดนามสิ้นสุดนะสงครามเวียดนามสิ้นสุดเนี่ยก็คือหนึ่งเก้าเจ็ดห้าใช่ไหมฮะ
ค่ะ
อาเซียนก็เลยมีสนธิสัญญาตัวหนึ่งหนึ่งเก้าเจ็ดหก นะครับเขาเรียกว่าสนธิสัญญาว่าด้วยไมตรีและการร่วมมือ
ค่ะ แท็กที
ครับ
เอ ซี ค่ะ Treaty of Amity and Cooperation ค่ะ
ก็อันนี้แหละจะเน้นเลยนะฮะมีวัตถุประสงค์หลักๆอยู่ สี่ห้า ข้อนะครับก็คือ
อืม ค่ะ
คือสรุปโดยรวมก็คือว่า สันติภาพ
อือฮึค่ะ
นะครับ ก็คือทุกสิ่งทุกอย่างนะฮะขัดแย้งกันได้นะฮะ ขัดแย้งกันได้แต่บนพื้นฐานที่ว่าขัดแย้งแล้วเนี่ยอย่าอย่าสู้รบกัน
อืม
เพราะว่าสงครามเวียดนามเนี่ยมันมันโอ้โหระเบิดระเบิดสิบล้านตันเลยนะฮะไปตามเส้นทางโฮจิมินห์เทรลไม่ธรรมดานะฮะ
ค่ะ
ทุกวันนี้ในในลาวเนี่ยยังเก็บกู้ไม่หมดเลย นะครับเดี๋ยววันหลังจะพูดเรื่องระเบิดให้ฟัง
ดิฉันเติมนิดนะอาจารย์ค่ะคืออาเซียนก็มีสนธิสัญญาฉบับอีกฉบับหนึ่งเรียกว่า Zone of Peace Freedom and Neutrality ก็คือเป็นเขตของเสรีภาพความเป็นกลางเนี่ยนะคะแล้วก็สันติภาพนะคะอาจารย์อาเซียนมีตัวนี้มีสนธิสัญญาฉบับนี้อยู่ค่ะอาจารย์ว่าไปเลยค่ะ
ครับ มันก็เกิดขึ้นตาม ความสัมพันธ์และสถานการณ์โลกนะ
ค่ะ
เพราะว่าอาเซียนถ้าเราถ้าจะนับเนื่องจริงๆก็คือเราตั้งหนึ่งเก้าหกเจ็ด นะครับ
ค่ะใช่ค่ะ
แต่ถ้าเอาจริงๆก็คือก่อนจะถึงหนึ่งเก้าหกเจ็ดนั้นเนี่ย ก็มีการเจรจามาก่อนแล้วนะครับ
อืมอืม
จากประเทศนะฮะก็คืออินโดนีเซียยังไม่มาด้วยซ้ำนะฮะตอนนั้น
อืมฮึ
ก็จะมีไทยไทยมาเลเซียแล้วก็ฟิลิปปินส์
ไทยมาเลย ฟิลิปปินส์เขาเรียกว่าสมาคมอาสา เอ เอส เอ เนาะตอนนั้นค่ะ
ก็ประมาณปีสองพันห้าร้อยสี่ สองพันห้าร้อยห้าแล้ว
อืม
ครับ แล้วก็ก็พออินโดนีเซียเข้ามานั่นแหละอินโดนีเซียก็เลยบอกว่าเอ้ยฉันขอร่วมด้วยงั้นตั้งออฟฟิศที่จาการ์ตานี่แหละ
เออ
ค่ะ
ประมาณนั้นนะ แต่ไม่ได้พูดให้อะไรนะเป็นเกร็ดนิดหน่อยเท่านั้นครับยังว่าแต่ยังไงก็แล้วแต่นะพอพอมันตั้งขึ้นมาแล้วเนี่ยอาเซียนมีพัฒนาการไม่ไม่ไม่ใช่น้อยนะครับถ้าถ้าจะมองแง่หนึ่งก็คือจากที่ไม่เคยเป็นตัวของตัวเองเลย
ค่ะ อือฮึ
ในปัจจุบันนี้ต้องถือว่าเราเริ่มที่จะเป็นตัวของตัวเองมากขึ้น
ค่ะ
มากขึ้นเพราะอะไรอ่ะดูจากแถลงการนะฮะเราก็จะยืนอยู่บนพื้นฐานเลยนะครับว่า ใครก็แล้วแต่นะฮะตั้งแต่ปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบหก เป็นต้นมาเนี่ย ใครก็แล้วแต่ที่จะมาร่วมไม้ร่วมมือเจรจากับอาเซียนเนี่ย ขอให้เป็นภาคี ในในสนธิสัญญาว่าด้วยไมตรีและความร่วมมือนี้ก่อน
ค่ะ
นะครับแล้วก็ค่อยพัฒนามาเรื่อยนะว่า
อืม
กระทั่งเป็นเป็นเป็น dialogue partner ก็คือคู่เจรจานะฮะเพราะฉะนั้นคู่เจรจาเนี่ยจะอยู่ใน
อือฮึ
plus ของอาเซียนเนี่ยเยอะมาก
อ๋อ ค่ะ อา
มันก็เลยกลายเป็นอะไรนะฮะอย่างเวลาเราเห็นอาเซียนบวกสามอาเซียนบวกหก
อา เบอะ หก
อ่าอาเซียนบวกหนึ่งบวกหนึ่งนี่จะมากที่สุดนะครับก็
เบอะ
ค่ะ
เพราะว่า เพราะว่า dialogue partner ของอาเซียนเนี่ยมีอยู่สิบนะครับ
ค่ะ
มีที่อยู่จริงๆก็คือเก้าบวกหนึ่งนะแต่จะใช้คำว่าแต่ก็ใช้คำว่าสิบก็ได้เพราะว่าถ้าถ้าหนึ่งนั้นก็คือสหภาพยุโรปเนี่ยแหละนะครับก็คือเขามีทั้งยี่สิบเจ็ดประเทศเนาะเพราะอังกฤษเพิ่งออกไป
ค่ะ อืม ค่ะ
นะฮะก็เลยเสียดุลไปแล้วแต่อังกฤษก็ ก็ไปอะไรสารพัดทุกวันนี้ก็ต้องยุ่งยากนะฮะอังกฤษเนี่ยคือต้อง
อืม
ตกลงอะไรนี่ได้ใหม่เลยนะครับนะมันมันก็เลยกลายเป็นเนี่ยนะฮะอาเซียนเนี่ยมีทุกมิติในในความร่วมมือ นะครับใน ทั้งรัสเซียก็เป็น dialogue partner นะครับเป็นคู่เจรจาอเมริกาก็เป็นเพียงแต่ว่ายูเครนนี่ยังไม่ได้เป็นนะครับแต่ถ้ามองในแง่ของปัญหาวิกฤตอะไรต่างๆขึ้นมาเนี่ยสิ่งหนึ่งซึ่งอาเซียนย้ำเสมอนะครับแล้วก็มันชัดเจนมากขึ้นตั้งแต่ปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบห้า นะครับปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบห้า เนี่ยเราจะมี มีสนธิสัญญาเขตปลอดอาวุธนิวเคลียร์ของอาเซียน
ค่ะ
นะครับอันนี้ชัดเจนเลยนะครับเพราะว่าอะไรเราเห็นพิษภัยของสงคราม นะครับขนาดว่าเอาอย่างนี้ผมยกตัวอย่างนะครับ กรณีที่ เกาหลีเหนือ นะครับทดลองนิวเคลียร์นะครับ missile นี่แหละ ภาษาลาวชื่อน่ารักนะผมบอกแล้วจำได้ไหมลูกศรไฟ นั่นแหละนั่นแหละตั้งเป็นชื่อลูกน่ารักดีนะครับลูก
น่ารักใช่ค่ะ
เดี๋ยวลองลองคิดเป็นข่าวสิฮะ ลูกศรไฟจากกรุงมอสโกได้วิ่งไปถึงเรียบแล้วเรียบร้อยอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ
นะครับในมิติอย่างนี้เพราะฉะนั้นในสิ่งเหล่านี้นะฮะอาเซียนเนี่ยในวิธีคิดในแง่ของอะไรเนี่ยคือการสั่งสมจากประสบการณ์
อือฮึ
ดีมาก
ค่ะ
นะครับสำคัญที่สุดก็คือว่า action จะเป็นอย่างไร
อืม
นะครับไปเบรก
อ่าฮะ เราจะพักกันสักครู่ก่อนนะคะ
สนับสนุนโดยแอปพลิเคชันธกส เอ-Mobile ศีลห้าใช้การปฏิบัติดีจะนำความสุขมาให้ แต่ศีลนี้ใช้เทคโนโลยีแล้วจะมีเงินทุนมาให้ สินเชื่อนวัตกรรมดีมีเงินทุนจากธกสสำหรับเกษตรกรหรือบุคคลทั่วไปที่ทำอาชีพเกษตร และใช้นวัตกรรมหรือเทคโนโลยีแบบ smart farmer วงเงินกู้ขึ้นอยู่กับแผนประกอบอาชีพหรือแผนธุรกิจ กรณีชำระคืนไม่เกิน หนึ่ง ปี ดอกเบี้ย สี่เปอร์เซ็นต์กรณีชำระคืนไม่เกิน สิบ ปี ดอกเบี้ย สี่เปอร์เซ็นต์ สาม ปีแรก พิเศษ ปลอดชำระต้นเงิน สาม ปีแรก สนใจติดต่อที่ธกสใกล้บ้านเงื่อนไขเป็นไปตามที่ธนาคารกำหนด
เหนือจรดใต้ไม่ว่าอยู่ที่ไหนข้อมูลสถิติก็มีความสำคัญที่เข้าไปมีส่วนในทุกช่วงชีวิตของทุกคน ดังนั้นข้อมูลสถิติถือเป็นต้นน้ำสำคัญที่สะท้อนความต้องการและความเป็นอยู่ของประชาชนในทุกพื้นที่ เพื่อให้ภาครัฐนำไปใช้ในการกำหนดนโยบาย และแก้ไขปัญหาได้อย่างตรงจุด สำนักงานสถิติแห่งชาติจึงได้พัฒนาข้อมูลสถิติและสารสนเทศทั้ง เจ็ดสิบหก จังหวัดร่วมกับหน่วยงานในพื้นที่เพื่อความอยู่ดีกินดีของประชาชน
ร่วมคุยข่าวผ่านทาง สี่หกแปด สามเก้าเก้าเก้า และ Official Line at MCOT News
ร้อยจุดห้าคืบหน้าข่าว News Update ช่วง Good Morning ASEAN
ขณะนี้เวลา เจ็ดนาฬิกาสิบเจ็ดนาทีเข้าสู่ช่วงสุดท้ายของรายการ Good Morning ASEAN คุณฟังอยู่กับอาจารย์ทรงฤทธิ์โพนเงิน คุณมุจลินทร์ เพ็ชรรุ่ง ดิฉันวีรวรรณวรรุตแล้วก็คุณฟังที่ติดตามรายการของเราทักทายเข้ามาเยอะเลยนะ ก็ขอบคุณมากๆนะ เราไม่มีเวลาอ่านแต่ว่าท้ายรายการเราก็อ่านได้นะ ขอบคุณมากๆค่ะ เอาละค่ะอาจารย์ทรงฤทธิ์ ขีปนาวุธนะ บ้านเราใช้ชื่อขีปนาวุธ ลูกศรไฟ สปป.ลาวใช้ลูกศรไฟดูแล้วมันก็ช่างน่ารัก แล้วก็ดูแล้วไม่น่ากลัวเนาะ เรียนว่าเอ๊ะขีปนาวุธของเรา
อุ้มเล่น
missile M I S S I L E เนี่ย missile ค่ะ
ครับน่าอุ้มเล่นไหมฮะ
<laughs> ไม่เอาละค่ะ
ลูกศรไฟแต่โปดองอะไรอย่างเงี้ยนะ
<laughs> เวลายิงมันคงร้อนน่าดูนะว่ามันลูกศรไฟนะค่ะ
นะครับก็คือในในมิติของอาเซียนเนี่ยถ้าถ้าเราดูนะฮะดูในแง่ของความร่วมมือแล้วก็พัฒนาการวิวัฒนาการของเรามาเรื่อยๆเนี่ยใน
อือฮึ
ในกระแสโลกที่มันเปลี่ยนไปเรื่อยๆนะครับอย่างเช่นสนธิสัญญาเขตปลอดอาวุธนิวเคลียร์ของอาเซียนเนี่ยก็ก็เกิดขึ้นหลังจากสงครามเย็นสิ้นสุดลง
อืม
นะครับมันเป็นข้อตกลงเมื่อปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบห้า
ค่ะ
สงครามเย็นสิ้นสุดลงก็คือเดือนธันวาคมปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเอ็ด
ค่ะ
นั่นแหละเราถึงเห็นบอริสเยลซินขึ้นมานะฮะเห็นคนรัสเซียขวางรถถังอะไรต่างๆนานานะครับบอริสเยลซินเนี่ยขึ้นมาปุ๊บก็เลยทั้งที่เขาเป็นอยู่ในพรรคสายคอมมิวนิสต์ด้วยกันนั่นแหละนะครับก็เลยเป็นว่ามิคาอิล
อืม อืม
กอร์บาชอฟเนี่ยก็เป็นผู้นำคอมมิวนิสต์คนสุดท้าย
ค่ะ
ถ้านับเรื่องมาตั้งแต่ปี หนึ่งพันเก้าร้อยสิบเจ็ด นะฮะก็คือสิ้นสุดปีปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิ สิบเอ็ด ซึ่งซึ่งไม่น้อยนะฮะในระยะเวลามันก็มันก็คือหนึ่ง
อืม ค่ะ
generation ของคน
อือฮึ
ครับพอมันเป็นหนึ่ง generation ของคนแล้วคนที่ได้ซึมซับ ในความเป็น เป็นสังคมนิยมคอมมิวนิสต์นะครับก็ก็จะอยู่ในวัยนี่นะฮะในวัยหกสิบขึ้น
อืม
นะครับที่ที่พอได้เรียนรู้อะไรมากขึ้นนะครับแต่คนที่ได้ซึมซับในความขัดแย้งนะฮะจะจะเห็นมากเนี่ยก็จะนั่นนะฮะคนที่ไปเป็นทหารทหารในการสู้รบกันในทุกวัยนี้ก็จะประมาณเจ็ดสิบอะไรพวกนี้นะครับ
ค่ะ
ค่ะ
มันก็เลยทำให้เกิดอะไรฮะมันเกิดในมิติอันหนึ่งอย่างกรณีของยูเครนเนี่ยเราจะเห็นชัดเจนเลยเพราะว่า อย่างปูตินนะฮะปูตินเนี่ยอยู่อยู่เบอร์ลินเยอรมันตะวันออกเนี่ยถึงสิบหกปีนะฮะ
อืม อืม
สิบหกปีที่เขาไปฝังอยู่ตรงนั้นนะฮะหน้าที่ของเขาคือทำอะไรนะฮะคือล้วงความลับสปงสปายอะไรสารพัดเอาไปเยอรมันตะวันตกทำอะไรบ้างนะฮะเพราะว่าอะไรเพราะว่าในในยุโรปตะวันออกเนี่ยก็คือพันธมิตรของสหภาพโซเวียตทั้งนั้น
อืม ค่ะ
ครับพอพอมันเป็นอย่างนี้เสร็จปุ๊บนั่นแหละสิบหกปีเต็มๆที่เขาทำงานลับทำงานอะไรพวกนี้นะครับเขาก็จะเป็นคนที่ ผมบอกได้อย่างนี้เวลาเรามองสายตาของคนที่เป็นสายลับเนี่ยนะฮะยิ่งถ้าอยู่ในค่ายสังคมนิยมคอมมิวนิสต์เนี่ย เราจะดูสายตาเขาไม่ออก นะฮะว่าเขากำลังต้องการสื่ออะไรคุณคิดอะไรอยู่อะไรพวกนี้นะครับแล้วคนเหล่านี้หน้าตาเขาจะบึ้งตึงนิ่งเฉย
อืม จะ จะเฉย ๆ ใช่ค่ะ นิ่งเฉย
อ่า
อืม
ลองสังเกตดูนะอันนี้วิเคราะห์แบบแบบ แบบภาษากายภาษาดวงตานะครับแล้วก็ ถ้าเราไม่ได้ยินอะไรเนี่ยก็ต้องดูที่ท่าทางอะไรตรงนี้นะฮะนี่
ค่ะ
ค่ะ
นี่คือเรื่องสำคัญนะฮะ คนที่จบจิตวิทยาเนี่ยเขาถึงบอกว่า อย่าหาเพื่อนเป็นนักจิตวิทยาเยอะนะครับ แต่ว่าหาเมียเป็นนักจิตวิทยาเนี่ยยิ่งอันตรายกว่านั้น
ค่ะ
ผู้ชายก็บอก อะไรประมาณนั้นนะครับแต่ว่าในค่ายสังคมนิยมนะครับเขาก็จะอยู่แบบนี้นะครับ ซึ่งจะต่างกับทางด้านของ ทุนนิยมนะฮะทุนนิยมเนี่ยจะไปนัดเจอกันตามผับตามบาร์ตามร้านอาหงอาหารอะไรพวกนี้นะครับก็ก็จะประมาณนั้นนะในสิ่งในพื้นที่ที่อึกทึกคึกโครมอะไรพวกนี้นะครับ ซี ไอ เอ ก็จะอยู่ในวิสัยแบบนั้น นะครับและทีนี้เราต้องมาดูอย่างนี้ครับว่าอ้าวแล้วแล้วยูเครนในสายตาของปูติน นะฮะก็คือ คุณก็คืออดีตสหภาพโซเวียต
อือฮึใช่ค่ะ
นะฮะ แล้วก็คนรัสเซียก็อยู่ในยูเครนเยอะแยะมากมาย
เยอะเลยค่ะ ค่ะ
นะครับเพราะว่าอะไรเพราะว่ามันคือสหภาพโซเวียตในสมัยก่อน มันก็เลยต้องอยู่ด้วยกัน ได้ทุกที่ใช่ไหมฮะแต่ทีนี้พอแยกประเทศแล้วเนี่ยแรกๆก็ดูดีนะครับ แรกๆก็ดูดีเพราะว่าคือในในจุดหนึ่งก็คือเราต้องมองนะว่าอำนาจของมอสโกเนี่ยมันมันเสื่อมแล้ว พอมันเสื่อมแล้วเนี่ยรัสเซียก็ต้องกลับมาตั้งไข่ล้มต้มไข่กินกันอีกรอบหนึ่ง
อืม
ถูกไหมครับแต่ว่ามันก็แกร่งขึ้นมาเยอะเพราะว่าอะไรฮะเพราะว่าเขามีเทคโนโลยีเขามีอาวุธเขามีอะไรอเมริกาก็ไม่กล้าไปแตะต้องมากมาย
ค่ะ
นะครับสิ่งที่เขาทำก็คืออะไรนะฮะก็คือสร้างความมั่นคงความแข็งแรงในทางเศรษฐกิจ
อืม
ขึ้นมานะครับแล้วสิ่งหนึ่งซึ่งคนรัสเซียส่วนใหญ่นะฮะไม่ใช่ทั้งหมด คนรัสเซียส่วนใหญ่ยอมรับก็คือว่านี่แหละปูตินนี่แหละที่จะทำให้เศรษฐกิจของประเทศกลับมายิ่งใหญ่ อีกทีหนึ่งนะครับซึ่งมันก็เป็นจริงนะฮะจากประเทศที่ที่ต้องซื้อข้าวสาลีกินร้อยเปอร์เซ็นต์
อืม ค่ะ อืม
ครับทุกวันนี้ส่งออกข้าวสาลีเนี่ย เป็นหนึ่งในสามของโลกนะฮะ
ใช่ค่ะ อา
เออแล้วเขามาเรียนรู้จากไหนนะฮะเรียนรู้จากประเทศไทยนี่แหละ
ค่ะ
อืม
เออว่าคุณจะแกล้งดินอย่างไรนะ
อืม
จะดูสภาพอากาศอย่างไรนี่แหละฮะคือโครงการพระราชดำริ
แล้วเนี่ยแหละ ก็ปูตินตอนที่เขามาเยือนไทย แล้วเขาบอกว่า เขาอะชื่นชมในหลวงรัชกาลที่ เก้า ของเรามาก ๆ เลย ดิฉันจำได้เลยค่ะอา
อ่าใช่ ใช่นะครับขนาดคนที่ อ่าคือคือเขาเป็นคนที่แข็งนะฮะดูดูแล้วเนี่ยคือสตรองมากนะฮะ
อืม
สตรองแต่เวลาเขาพูดเนี่ยลองดูสิฮะคนคนอย่างนี้เนี่ยสะท้อนได้เลยว่าเขาอ่านหนังสือเยอะ
ค่ะ
อืมค่ะ
ครับ อ่านหนังสือเยอะแล้วก็มีหลักวิธีคิดมีมีตรรกะมี
อืม
logic เยอะมาก นะครับแต่บนพื้นฐานอะไรฮะสิ่งหนึ่ง
ค่ะ
logic เนี่ยมันต้องยืนอยู่บนพื้นฐานที่ว่า ทำอย่างไรประเทศจะอยู่รอดปลอดภัย
อา อันนี้สำคัญใช่ค่ะ
อ่า นี่นะ ประเทศจะอยู่รอดปลอดภัยสาเหตุยูเครนทุกวันนี้ไม่ใช่อะไรนะฮะจุดแรกๆเนี่ยก็คือว่าเอ่อคือที่ยูเครนเนี่ยคนส่วนใหญ่พอชนะเลือกตั้งชนะทางการเมืองแล้วเนี่ยก็ก็จะเฮกันไปนะฮะเอาผลประโยชน์ให้แต่คนของตัวเองส่วนคนรัสเซียซึ่งเป็นคนส่วนน้อยนะครับเห็นไหมฮะมันก็เลยต้องแยกเป็นไครเมียออกมานะฮะเกิดรัฐประหารขึ้นเกิดอะไรสารพัดเนี่ยนะครับแล้วทีนี้พอมาเป็นคนรุ่นใหม่
อืม อืม
คนปัจจุบันเนี่ยผู้นำของยูเครนคือคนรุ่นใหม่
อืม
ไม่ได้เรียนรู้ประวัติศาสตร์
ค่ะ
ไม่ได้เรียนรู้เรื่องอดีตนะครับอยู่วันก็คือว่าเราจะพัฒนาแล้วนะ
อืม
ฮะเราจะเป็นประเทศที่ สี่ ห้าจี หกจี แล้วนะครับเราต้องเข้า
ก็เลยไปอิงแอบตะวันตกมาก ๆ ค่ะ อา
เราต้องเข้าสหภาพยุโรปนะฮะ
อืม
เราเพื่อแสดงว่าเราจะเป็นพรรคเดียวกันเนี่ยนะฮะ
อืม
มั่นคงด้วยกันเนี่ยก็เลยต้องเข้าเนโต้นะ
อืม <chuckles>
เข้าเนโต้ลืมนึกไปฮะลืมนึกไปว่า ถ้าคุณเข้าเนโต้เนี่ยอาวุธอเมริกาก็จะมาตั้งอยู่ใกล้ๆ
ใช่ค่ะ
รัสเซียนะ
เออ
แล้วคุณไม่รู้เหรอว่ารัสเซียกับอเมริกาเขาสู้กันในสงครามเย็นตั้งแต่ปีพันเก้าร้อย
ใช่ อา
ใช่ไหมครับ
อา ถูก
พอมันเป็นอย่างนี้นั่นแหละครับมันก็เลยกลายเป็นว่าเมื่อเมื่อคุณไม่ไม่ดูรากฐานไม่ดูอะไร
อืม
ครับ ทีนี้อะไรที่เป็นจุดอ่อนเป็นปมเขื่อนเป็นอะไรของคุณก็แล้วแต่
อืม
นะครับมันล้วนแล้วแต่จะเกิดผลกระทบกับประเทศคุณทั้งสิ้น
ค่ะ
ครับตรงนี้แหละฮะสำคัญแล้วที่ผมเน้นย้ำเรื่องพวกนี้เนี่ยนั่นนะฮะทำไมเราถึงมีสนธิสัญญาสองฉบับ
อืม
ในอาเซียนนะครับอันแรกก็คือนะไมตรีนะฮะ
ค่ะ ค่ะ
ไมตรีเนี่ยก็คือว่าอย่าทะเลาะกัน
อะฮะ
นะครับมีความเป็นเพื่อนกันมีจิตใจที่ไม่ใช่ว่าอันนี้ฉันได้น้อยอ่ะต่อยกันเลยอย่างนี้ไม่ใช่นะฮะ
อืม
มันต้องคุยกันใช่ไหมฮะเพราะฉะนั้นพอมันเป็นอ่ะแล้วก็มีไมตรีแล้วก็ร่วมมือนะครับอันนี้ไม่มีใครบังคับหรอกครับก็คือว่าคุณก็ต้องเป็นมิตรก่อนอ่ะมันมันถึงจะคุยกันได้ใช่ไหมครับแต่ถ้าขัดแย้งเมื่อไหร่แล้วก็ตีกันอย่างเดียวไม่มีความเป็นมิตรอยู่แล้วใช่ไหมครับแล้วทีนี้พอเรามาถึงพูดเรื่องนิวเคลียร์ใหม่
อืม
ประเทศนะฮะในในในสามประเทศนะฮะในอาเซียนทุกวันเนี่ยระเบิดยังเก็บไม่หมดเลยนะครับลาวกัมพูชาเวียดนาม
อืม ค่ะ
แต่เวียดนามเนี่ยเวียดนามนี่เจอหลายขนาดมากที่สุดนะฮะเห็นไหมฮะนาปาล์มเกิล
ค่ะ อืม
ครับภาพได้รับรางวัลระดับโลกโปรดิวเซอร์เนี่ยนะฮะ Napalm Girl เด็กผู้หญิงคนนั้นทุกคน
เด็กผู้หญิงคนนั้นวิ่งโดยที่ไม่มีเสื้อผ้าเลยอะ แบบวิ่งด้วยท่าทางตกใจมากที่สุดสุดขีดค่ะ
อ่า อ่า
อืม
ใช่นา Napalm Girl นะฮะนาปาล์มคือระเบิดเพลิงนะฮะ
อืม ค่ะ
ระเบิดเพลิงที่เกิดขึ้นหลังจากอะไรฮะหลังจากที่คุณเอาสารเคมีไปโปรยทิ้งแล้วเพื่อ
เออที่มันใช้ ออเร อะไร Orange Agent อะไรตรงนั้นเนาะคะอาจารย์ใช่ไหมอืม
ใช่ครับใช่ครับ ไปโปรยเพื่อให้ใบไม้มันสลายไป
มันอืม
นะครับปล่อยให้มันแห้งอยู่สักอาทิตย์หนึ่งนั่นนะฮะนาปาล์มก็ตามลงไป
โอ้โฮ
แล้วที่ดูฮะใบไม้แห้งทั้งป่าเป็นไปนะฮะ
โหดร้าย เออ
ไม่เกรียมหมดแล้วครับ
อืม
เออแล้วทำไมอเมริกาจึงต้องทำอย่างนั้นต้องทำฮะเพราะว่ากองทัพเวียดกงนะฮะในยุคที่จะรวมเวียดนามเป็นหนึ่งเดียวเนี่ย เวียดกงต้องเดินทัพทางไกลจากเหนือ
อืม
ลงไปใต้
ค่ะ
แต่ไม่สามารถที่จะเดินทัพในเวียดนามได้ก็เลยเดินตั้งแต่เหนือของลาวทะลุไปถึงใต้ของกัมพูชานะฮะ
ค่ะ
แล้วก็ตัดไปตะวันออกเพื่อที่จะไปเข้านั่นแหละฮะเราถึงเห็นกุฉีอยู่เยอะมาก
เออ กุจี
กุฉีในที่นี้ก็คืออุโมงค์ใต้ดิน
อะฮะ ค่ะ
ขึ้นจากการขุดหลบภัยของคน
อืม
นะครับอพอ ซี ไอ เอ ร่วงรู้ว่าอ่ะมันมีการเดินทัพอย่างนี้เราไม่เห็นอ่ะป่าไม้มันเยอะนั่นแหละครับสารเคมีโปรยลงไปนะปล่อยให้ใบไม้แห้งก่อนนะนาปาล์มเติมลงไปนะครับนั่นแหละฮะ สองพัน กว่ากิโลเมตรนะครับในเส้นทางโฮจิมินห์เทรลเนี่ย
อืม
ระเบิดที่มาจากอากาศเครื่อง บี ห้าสิบสอง เนี่ยนะครับ
ค่ะ
สิบล้านตัน
โอ้โหค่ะอืม
นะครับเฉพาะจากบ้านประเทศไทยเราเนี่ย เที่ยวบินนะฮะห้าแสนแปดหมื่นกว่า เที่ยว
อาจารย์คะกำลังสนุกเลยเราต้องต่อวันพรุ่งนี้แล้วนะคะโฮจิมินห์เทรลนะแล้วก็สิ่งที่สหรัฐทำกับเวียดนามในสงครามช่วงนั้นนี่มันโหดร้ายจริงๆนะคะอาจารย์คะเอาละค่ะพรุ่งนี้เจอกันอีกทีนะอาจารย์นะ
ครับ ครับ ครับ
ค่ะ
ครับ ครับ
ค่ะสวัสดีค่ะแล้วเราทั้งสามคนนะ
เอาละค่ะเช้าวันนี้หมดเวลาแล้วนะคะ
ค่ะ
เราทั้งสามคนลากันไปก่อน สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ